สวัสดีครับ เพื่อนๆก็สอบถามมาเยอะนะครับว่า ไก่เชิงมีแบ่งไหมแบ่งไหมก็ ผมหยุดทำไปนะพี่ก็ผมไม่มีพ่อไก่ ก็วันนี้เมื่อคืน ผมไปรับลูกชายมาหนึ่งตัว ตัวนี้เป็นลูกเกิดที่บ้านนี่แหละครับ แล้วก็ ส่งไปเลี้ยงชนครับผม ก็ตัวนี้เขา วาสนาไม่ดีในคนสองครับพี่ คนแรกก็ชนแพงได้3ไฟต์ครับผม ตัวนี้ พอมาลูกแซมครับผม พอถ่ายออกมาแล้ว ป้ามกำลังได้ที่นะครับ เขามาอกเป็นประหลวด พอเป็นประหลวดเสร็จปุ๊บก็ตอนที่คนเลี้ยงครับผม ที่พี่ชายผมที่ส่งไปเลี้ยงอ่ะ เขาไปล่อแล้ว นิ้ว มันซ้น พอซ้นแล้วทีนี้มันเดินขยิก ก็เลย น่าจะไม่ได้ชนแล้วก็เลย เขาก็เลยบอกว่าให้ผมกลับเอาทำพ่อไก่ เพราะว่าตัวนี้มันเก่งมาก ตอนที่มันแซมมาเนี่ยครับพี่ ผมปีนี้เขาบอกกับผมบอกว่า เดี๋ยวเรา ไก่เชิงอ่ะมันหาคู่ตีพม่ายากใช่ไหม แต่ตัวเนี้ยมันตีไก่เชิงเก่งมากพี่ ในหมู่บ้าน นครปฐมอะพี่ เขาออกไปป้ามมาพี่ 5-6 ตัวพี่ มันตีไม่เต็มอันสักตัวพี่ แล้วมันไม่เจ็บไก่เลยพี่ดูดิ ไอ้ตั๊กแตนตัวนี้พี่มันเป็นไก่ที่ตีไก่เชิงเก่งมาก ตอนหนุ่มๆอะพี่ ชนะมา6เที่ยวพี่ ตีไก่เชิงอะ3เที่ยวพม่า3เที่ยว ตอนตัวนี้มันติดตีแสนนะพี่แต่ไม่ได้ตี ตอนนั้นวิ่งหาคู่ตีร้านอยู่ แต่ เขาหาคู่ยากมากพี่ มันตอนนั้นมันหลังป่าพี่ เพราะว่ามันเป็นไก่ชนสนิทเดินไว ก็หาคู่ยากครับ นี่มันเต็มถ่ายเต็มมาแล้วแซมเต็มมาแล้วครับพี่ เนี่ย ทีนี้ก็ พี่ชายบอกว่า เลี้ยงไม่ได้แล้ว ก็เลยให้กลับมาทำพ่อไก่เพราะว่ามันเก่งมาก ผมกะว่า ปีหน้าผมมาทำไก่เชิงตีเชิงครับพี่ โดยเฉพาะ ตัวนี้มันตีเชิงเก่งมาก มันตีพม่าเก่งไหม มันตีพม่าเก่ง มันเป็นไก่ที่แทงลึก แล้วตีดำ มันไม่ใช่เป็นไก่แบบโซโล่หลังอะไรมากมายพี่ แต่เป็นไก่แทง แล้วแทงสะบักหลัง มันตีไก่เข้าจุดแล้วพี่ เอาง่ายๆคือมันตีไก่ดำ มันตีชนะมาเนี่ยพี่ ไฟที่เรืองชัยก็ตีแค่2อันกันหน่อย เสียเปรียบ3ขีด ไฟที่ตีสอริวัฒนาก็ตีกับไก่เชิงเหมือนกันพี่ เราเปรียบพลาด เราคิดว่าเขาเป็นพม่าพี่ มันเป็นเยียเขียว เราเล็กก็เขาครึ่งโลพี่ แต่มันก็ทำได้พี่2อันก็หน่อยเหมือนกัน ไก่ตัวนี้มันตีอันแรกราคาไม่เคยได้เล่นเลยพี่ ขาดกระจุยกระจายเลย แล้วก็ มันจะ ไปผ่อนๆไปปลายนิดนึงพี่ แต่พออัน2ปุ๊บ มันก็จะเป็นตัวตีตัวเดียว แล้วก็ ดำพอดำปุ๊บมันตีแพ้เลยพี่มันเป็นไก่ที่ เก่งมากพี่ตีเชิงไก่ตัวเนี้ยมันตีพม่า มันก็จะ ถามว่ามันจะไล่หัวไหมมันมีไล่หัวพี่แต่ ถ้ามันตีไก่เชิงหรือไก่ที่เป็นไก่พม่ายืนๆนะพี่ มันจะกัดมากแล้ว ขยันแทงลึก ตอนนี้ผมกลับมาแล้ว เพราะว่าผมต้องกลับมาทำลูก เดี๋ยวพี่น้องที่ถามผมอยากได้ไก่เชิงไก่เชิงอะพี่ นั่นแหละเดี๋ยวผมทำแบ่งเพราะว่าตอนนี้ผมยังไม่ได้ทับเลยพี่แม่ไก่เชิงผมเหลือไม่กี่ตัว ก็ ผมทำแบ่งพี่น้องแน่นอนแล้วก็ราคารากหญ้าแน่นอน ผมมีลูกสาวของเทาทองคำอยู่ที่ฝากผสมมาเดี๋ยวก็จะมาเข้ากับไอ้ตัวนี้แหละแต่ตอนนี้มันยังเป็นลูกไก่ไก่เล็กอยู่ ก็น่าอยู่มาสัก2 เดือนน่าจะไข่ก็เดี๋ยวทับกับตัวนี้ไว้แล้วก็ผมมีอีกแม่หลายแม่ก็เป็นแม่ของหมอจุ้ยตัวงอนเงือก นั่นก็ชนบนสนิทมาก แล้วก็จะมีแม่เทาที่ ของ ห้าพลังทางขอนแก่นครับพี่ตัวนั้นก็จ่ายลูกดีมากแข้งดีไก่ตัวนี้ผมจะทำไม่เยอะพี่จะทำสัก5-6 แม่พอแล้วก็ทำเน้นๆเนาะพี่แล้วก็สำหรับพี่น้องที่มองแนวทางเดียวผมคือ ไก่เชิงมันต้องตีได้ทั้งเชิงและพม่า คือตัวเนี้ยพ่อไก่ตัวเนี้ยมันตอบโจทย์มากเลยพี่ สมส่วน ตอนนั้นจะเปรียบตีล้านนะพี่เรา ไก่มันอ่อนนะพี่ เขาเรียกมาตีข้างละ500,000เรามีไป300,000พี่แต่ทีเนี้ย พอมีผู้ใหญ่ใจดีจากทางราชบุรีพี่ช่วยเดิมพันมาคู่ตีก็ไม่ยอมตี มันเลยไม่มี วาสนาไม่ได้ตีล้านพี่ไม่งั้นมันตีล้านไปแล้วพี่ ตอนตีดีนาชัยตี ข้างละ50,000ครับผมก็ตีกันแสนพัน ไก่ตัวนี้มันแล้วก็ลูกแซมอะกะว่าตัวเนี้ยต้องตีล้านแน่นอนเพราะว่ามันเก่งมากตอนลูกแซมมาเก่งจัด ตีในหมู่บ้านเลยพี่ตีไม่ได้เต็มอันสักตัวหนึ่ง3 ตัวตอนที่มันพีคๆตอนที่มันเลี้ยงชนตอนหนุ่มอะพี่3 ตัวผัดอะพี่มันตีอะพี่ มันตีมันไม่เต็ม10 นาที10 กว่านาทีมันตีหักหมดอะ เป็นไก่ที่แทงลึกไก่ตัวเนี้ย ตอบโจทย์นะพี่ ใครที่ชอบไก่เชิงนะพี่ผมเองอะผมจะหยุดทำไก่เชิงเหมือนกัน แต่เอาตัวนี้กลับมายังไงก็ต้องทำพี่รักษาไว้เพราะมันเป็นลูกไก่ที่เกิดจากในล็อกนี้เหมือนกันพี่ ตอนที่มันลูกไก่มันก็โตในล็อกนี้แหละ แล้วตอนเนี้ย มันก็กลับมาเป็นพ่อไก่ในล็อกนี้เหมือนเดิม สวยมากพี่ ทีนี้มัน มีปัญหาที่นิ้วเท้าพี่ ไม่งั้นเขาเลี้ยงชนแพงไปแล้วพี่เพราะว่าคนนี้ต้องตีแพงอยู่แล้วพี่ นี่แต่มันจะเป็นสีดูพี่ ตอนนุ่มๆอะพี่ขนไม่มีเลยพี่ มันเป็นไก่ชนลึกหลังปะทุกไฟพี่ตีพม่าพม่าก็จิกหลังตีกระเชิงก็เชิงตีจิกหลังหมด มันเป็นไก่ตีไก่ไม่เปลือง ครับดูเดือนมัน ยังไม่ได้ตัดเลยนะพี่เพราะว่าเขาเลี้ยงชนอยู่แล้วทีนี้พอชนไม่ได้ก็ เอากลับมาทำพ่อไก่มันจะเดินกระเพกกระเพกอยู่นิดนึง ตัวเนี้ยมันมีอยู่ไฟต์หนึ่งพี่ตอนที่อยู่กับผมอะไปแอบตีบอลป่าพี่ก่อนที่จะส่งเข้าไปเลี้ยง ไก่เรา อ่อนๆเลยพี่ บอลป่าเที่ยวแรกเลยไก่อะปั้มไป2นิดเดียว ปั้มไปครั้งละ10 นาที2เที่ยวแล้วก็ไปตีบอลป่าเลยห้าว ไปตีคิดว่าเป็นไก่พม่าที่แท้เขาเป็นเชิง เขาขับต่อเราพอไอ้นี่ได้ออกอาวุธแค่ไม่กี่แข้งนี่เอานี่ต่อกันแล้วพวกเล่นกันเยอะพี่สุดท้ายแล้วตำรวจลง แล้วผมก็เนี่ย จับมันพอบวชมาผมอุ้มมันนะพี่ แล้วก็โยนข้ามกำแพงไปแต่ตัวไปได้มันก็เลยกลับมา แล้วก็ตำรวจไม่ยึดไปก็เลยรอดแล้วก็เอากลับมาบ้าน นี่ครับ ตัวนี้คือไอ้เหลืองตั๊กแตนครับตัวเก่ง คือที่นี่ครับผมสายมันแม่มันพ่อมันเป็นไก่ลูกไอ้เสือหมอบของอาจารย์โจก่อนงอดสุโขทัย แล้วก็เอามาทับกับแม่ไก่ที่บ้าน แล้วออกมาเป็นมันนะพี่มันมี2ตัวข้อมันอะแต่ คู่มันไม่สบายตัวเล็กก็เลยแกน นี่ครับดูหน้ามัน หล่อครับ มันจะหน้าเหมือนอูอูหน่อยครับไก่ตัวนี้ ไปดูเดือย แข้ง ตอนมันหนุ่มมันหางไม่ขาวขนาดนี้พี่หางมันสั้นๆ นี่มันแซมแล้วพี่ตอนนี้มันหลุดรอบแล้วพี่ตอนเนี้ยขนลง เนี่ย พี่น้องท่านใดที่สนใจนะพี่ที่ จะทำเชิงนะพี่ที่สามารถตีได้ทั้งเชิงและพม่าพี่ไม่ต้องหลบตัวนี้ตีได้หมดตัวเท่ากันหรือแบกนิดหน่อยมันตีได้มันไปไกล เดินไว สปีดขาไวพี่แล้วถ้าไปกันคอมันนะพี่ มันจะเป็นไก่ปากไวมากอะ แล้วมัน จุดเด่นของมันเลยพี่มันเป็นไก่แข้งลึก มันตีไก่แพ้ดำง่ายพี่มันไม่ได้ตีแบบโซโล่แบบที่เขาตีกันอะปุ๊บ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 ไก่เนี่ยมันแทงปึ๊กแทงทีได้ให้สะดุ้งให้สะดุ้งอะพี่ เก่งมากพี่ผมต้องเอามาทำ แล้วก็จะมาแบ่ง FC ในราคารากหญ้าพี่ ถ้าใครสนใจ หรือว่าอยากจะได้ลูกมันคือมีแม่ไก่ดีๆพี่ เอามาฝากผสมได้พี่ผม เอาข้อก็ 3,000พี่ ผมรับผสมนะพี่ข้อก็ 3,000ไม่เลี้ยงลูกให้1 เดือนพี่แล้วก็ ค่าส่งไปส่งกลับ พี่ออกเองนะครับพี่ผม ผสมให้ครับพี่รับการลูก5 ตัว ใช่ข้อก็ 3,000สำหรับคนที่ชอบไก่เชิงนะพี่ ตัวนี้มันตีได้ทั้งพม่าทั้งเชิงเลย ครับวันนี้ก็ทำคลิปยาวหน่อยเนาะพี่ก็ตัวนี้มันเป็นความภูมิใจผมเนาะผมเพาะไก่ เป็นไก่ชุดแรกพี่ที่ได้ตีแพง แล้ววาสนามันจะได้ตีล้านอยู่แล้วพี่แต่มัน หาคู่ยากพี่ไก่ตัวเนี้ย มันเป็นไก่ที่พอชนแล้วพี่หลังมันจะปะเพราะมันไก่ชนลึก เดิน speed ขาไวปุ๊บ หลังมันเลยเป็นปะ ทีเนี้ยมันก็เลยหาคู่ยาก อันนี้ก็เป็นล็อกพม่าพี่ ก็ลูกไอเยีย ตัวนี้ ลูกเขาเริ่มออกมาแล้วพี่ เนี่ยมันจะเดินกระพริกกระพริกหน่อยนะ ก็สำหรับพี่น้องที่ สนใจสายพันธุ์นะครับผมก็ ฝากผสมได้ครับพี่ผมคิดข้อก็ 3,000 ไม่แพงครับพี่ราคานี้สำหรับไก่ตัวนี้พี่ ไก่ตัวนี้มันแข้งมันตีได้เป็นล้านพี่ มันวาสนามันน้อยเองพี่เราพอหลุดแซมออกมาปุ๊บ มาเจ็บนิ้วมันจะนิ้ว งองอ เนี่ยนิ้วมันจะงอตรงเนี้ยครับเนี่ย มันเลยเดินกระเพกกระเพกก็เลยไม่ได้ชน ก็เอากลับมาทำพ่อไก่พี่เนาะก็ ใครสนใจหรืออยากเห็นคลิปมันตีพี่ผมมี ที่ผมไปดูพี่มันมีประมาณสัก 2-3 ไฟล์พี่ที่ผมถ่ายไว้นะก็ขอทักกัน ทักไลน์มาดีกว่าพี่ก็ add ไลน์มาแล้วก็บอกว่าขอดูคลิปไก่ตัวพ่อไก่หน่อยเนาะก็เผื่อใครชอบแล้วก็จะตัดสินใจในการฝากผสมก็ เชิญได้ครับพี่ก็ ราคารากหญ้าแล้วพี่ลูกไก่ผมกะจะทำ คู่ละ1,500พี่ลูกไก่ 3 เดือน คู่ละ1,500พี่ ให้พี่น้องชาว รากหญ้าพี่ได้จับจ้องครับ จับจองครับพี่ ไก่นี้เก่งมาก ตัวรักผมเลยพี่ ปั๊มเที่ยวเดียวพวกให้เป็นหมื่นแล้วพี่หมื่นนี่คือตามแถวบ้านนะพี่ไม่ได้ลงโซเชียลเลย โอเคครับก็วันนี้ก็ ลาไปก่อนครับผมก็สนใจ ในการจองลูกไก่หรือว่าจะเอาแม่ไก่มาฝากผสมก็ทักกันเข้ามาพูดคุยได้ครับผมแลกเปลี่ยนความรู้ก็ได้พี่แต่ถ้านึกถึง เชิงที่สามารถตีได้ทั้งเชิงทางพม่าต้องตัวนี้เลยพี่เก่งมาก ขอบคุณครับ